อ่ะต่อมาก็เป็นอีกด้านหนึ่งของ Auraspeed เก้าสิบ นะครับ ก็คือความไวนะครับ ก็คือ เก้าสิบ เอส นั่นเองเนาะ โดยสเปคเนี่ยเทคโนโลยีตามแคตตาล็อกเนี่ยมันคือเหมือนกันอะแทบเหมือนกันเลยนะครับ ก้านมันจะอ่อนกว่านิดหน่อยเองแค่นั้นเองนะครับอืมแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะนะครับ คือตัว เก้าสิบ เอส เนี่ยจะทำออกมาเด่นในเรื่องความไวกว่า เก้าสิบ เค นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ บี เอส สิบสอง แล้วเนี่ย เก้าสิบ เอส เนี่ยจะเด่นไปในเรื่องของความไวที่มากกว่า บี เอส สิบสอง นะครับเนาะ ก็อธิบายคร่าวๆแล้ว feel ตีเนี่ยประมาณนี้นะครับ ลูกเสิร์ฟเนาะ ลูกเสิร์ฟก็ผมคิดว่ามันมันก็โอเคนะ <laughs> มันก็มันก็ดีดดี แต่มันก็ทำได้ง่ายกว่าของ เก้าสิบ เอส นะครับ ในเรื่องของการดีดเนาะ แต่ในเรื่องของการ control เนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักในการ control ลูกเนี่ยมันยังนิดหนึ่งเนาะ มันยังล้นนิดนึง ลูกหยอดนะครับ มันก็เหมือนกันเลย พอมาลูกหยอดเนี่ย ผมคิดว่า ดับเบิลยู อี เอส ของตัวเนี้ยคือปัญหานะครับ เออ มันค่อนข้างล้นอะถ้าเข้าไปแตะวางรอลูกอะไรเงี้ย มันมันล้นจนแบบก้านมันงอชัดเจนเลยนะครับ ด้วยความที่ก้านมันอ่อนกว่า เก้าสิบ เค หน่อยหนึ่งด้วยเนาะ ผมคิดว่ามันมันเห็นผลชัดเจนนะครับ ดับเบิลยู อี เอส แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเฟรมบางด้วย หน้าไม้มันสั่นด้วยนะครับ อืม มันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไปแตะหยอดหรือว่าไปปั่นหยอดอะไรเงี้ยยังยังพอทำได้อยู่นะครับทำพอทำได้โอเคอยู่เนาะ ต่อมาก็เป็นลูกเซฟนะครับ ลูกเซฟไม้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องมันต้องเค้นนิดนึง เออ มันต้องเค้นกว่า เก้าสิบ เค นิดนึงนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยตัวไม้มีน้ำหนักเบามากนะครับ หัวก็หัวก็ไม่ได้หนักนะ ผมคิดว่ามันก็อาจจะมีน้ำหนักกว่า บี เอส สิบสอง นิดหน่อยตอนสวิงนะครับ แต่ผมคิดว่าโดยรวมเนี่ย บี เอส สิบสอง ยังทำได้ง่ายกว่านะ ในเรื่องลูกเซฟอะในเรื่องลูกอันนี้มันก็ยังมีแรงดีดเหมือนกัน แต่มันต้องเหมือนใช้แรงเค้นในการผลักไปข้างหน้าหน่อยนะครับ อืม อ่ะ แล้วก็มาที่ท่าไม้ตายของมันเลยนะครับ ลูกดาดลูกเกมรับเนาะ ลูกดาดเกมรับเนี่ย อันเนี้ยดีกว่าทั้งสองไม้เลย ดีกว่าทั้ง บี เอส สิบสอง แล้วก็ เก้าสิบ เค เลย ลูกดาดของไม้เนี่ยไวมากนะครับ ไม้ไวมากๆ แล้วก็แรงดีดเนี่ยไว แรงดีดดีมากๆนะครับ ดีกว่า เก้าสิบ เค อีก อืม เก้าสิบ เค เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนแรงผลักอะไรเงี้ยนิดหน่อย สมมุติ เก้าสิบ เค เนี่ยจะมีแรงผลักขึ้นมาจาก บี เอส สิบสอง เนี่ยบวกสอง แต่ เก้าสิบ เอส เนี่ยคือบวกสี่ บวกห้า ประมาณนั้นเลยนะครับเนาะ เก้าสิบ เค นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนผลัก control อะไรเงี้ย ต้องต้องใช้ข้อมือผลักอะไรเงี้ยในระดับหนึ่งนะครับ เก้าสิบ เค เก้าสิบ เอส เนี่ยคือแบบตีไปเถอะอะไรตีให้โดนอ่ะเออแรงผลักดีมากๆนะครับในลูกดาดแล้วก็ไม้ไวมากๆนะครับเออไวจนตกใจอ่ะไวกว่า บี เอส สิบสอง อีก แล้วก็แรงผลักดีกว่าด้วยอ่ะมันทำให้เล่นลูกไวๆหรือลูกหน้าอะไรเงี้ยได้ดีมากๆนะครับ เป็นไม้ที่เล่นลูกข้างหน้าเนี่ยโซนหน้าเนี่ยได้ดีสุดๆอ่ะไม้หนึ่งเลยนะครับเนาะ อืมเนี่ยก็ก็คือจุดเด่นของมันนะครับ ซึ่งเกมรับ เกมรับถ้าวางไม้รับลูกตบแล้วก็ยกอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าไม้มันดีดดีอยู่แล้วเนาะ แต่ความเจ๋งของมันในเกมรับเนี่ยคือเกมรับลูกตบแล้วเราดีดกลับไปอะไรเงี้ย ดีดไปหลังอะค่อนข้างง่ายมากนะครับ ดีดแบบไม่บางทีไม่ต้องใช้ข้อมือเลยยกไปเฉยๆก็ได้ มันก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็การดีดเปลี่ยนทางหรือว่าการเคาะลูกตบไปอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ยไวมากนะครับ แรงดีดดีมากตีสบายด้วยแต่ข้อเสียของมันเนี่ยผมคิดว่ารู้สึกเนี่ยก้านมันจะยวบไปนิดหนึ่งนะครับ ก้านมันจะงอแบบรู้สึกได้เลยเออใครที่ใครที่คิดว่ามันแบบชอบก้านอะไรประมาณเนี้ยอย่าง Dunlop Aerogel แปดพัน อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย feel นั้นอะผมคิดว่าน่าจะชอบนะครับ แต่ผมผมคิดว่าก้านอะมันมีความแข็งอยู่นะเออตอนตีมันมีความแข็งในการ control ได้อยู่นะครับ แต่ไอ้ที่มันงอเนี่ยผมคิดว่าน่าจะจาก ดับเบิลยู อี เอส นะครับ ผมคิดว่าตรงตรงหัวมันเนี่ยมันงอแบบชัดเจนเลยเออมันเลยทำให้แบบจังหวะในการตีเนี่ยมันอาจจะแปลกๆไปบ้างนะครับ อันนี้คือข้อเสียของมันเนาะ แต่ในเรื่องเกมรับเกมด่านเนี่ย อันนี้สุดยอดนะครับ อืมอันนี้ผมชมสำหรับไม้นี้เลย มันเป็นไม้ที่ดีแบบมากๆจริงๆอ่ะ เออ ส่วนเกมตบนะครับ เกมตบก็ตามสภาพนะครับ ต้องเค้นแรงเนาะ แต่ข้อเสียที่ผมติของไม้เนี่ยมันคือถ้า สี่ ยู เนี่ยมันมันบางไปหน่อย มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ถ้าขึ้นเอ็นสูงๆเนาะ มันเลยทำให้เวลาตบเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ของไม้เนี่ยแรงตบอะ speed ต้นหรือ speed ปลายก็แล้วแต่มันจะไม่ดีเลยนะครับ ผมว่าไม่ค่อยดีเลย ผมว่าเฉยๆนะครับ speed ต้นกับ speed ปลายไม้เนี่ยมันจะตีแบบบินๆหน่อยเหินๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยถ้าไม่นับว่าเราใส่แรงเยอะนะครับอืมถ้าใส่แรงเยอะเนี่ยตบแรงแน่ๆ แต่ผมก็ตีแรงบ้างในตอนแรกๆเนาะแต่ตอนหลังๆผมไม่ค่อยได้เอาตีแรงแล้วเพราะว่าผมกลัวมันหักนะครับเนาะถ้าถามว่ามันตบแรงได้ไหมมันก็ทำได้นะแต่คุณก็ต้องใช้แรงอยู่เหมือนกันถ้าอย่างโกวีเชมเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ตบแรงนะครับแต่ข้อดีของไม้เนี่ยคือมันตบเคาะหรือว่า stick smash เล่นเคาะกลางคอร์ตอะไรเงี้ยได้ไวนะครับตบดีและที่สำคัญเนี่ยมุมตบเนี่ยมันยังดีอยู่นะครับ เก้าสิบ เค เนี่ยมันก็มีมุมตบที่กดลงเนาะตัวเนี้ยมันก็มีมุมตบที่กดลงเหมือนกันนะครับแล้วก็โดยรวมนะครับไม้เนี่ยมันจะมี feel การตีที่มันนุ่มกว่านุ่มกว่า เก้าสิบ เค ก้านอ่อนกว่าหัวเบากว่าคล่องตัวมากกว่านะครับในขนาด สี่ ยู เท่ากันเนาะถ้าในขนาด สาม ยู เนี่ยผมคิดว่าโอเคเลยนะเออไอตัว สาม ยู ที่ผมลองเล่นเนี่ยมันตีได้มั่นใจมากกว่านะครับแล้วก็น้ำหนักลูกอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าด้วยมันจะเป็น มันจะเป็น เก้าสิบ เค สี่ ยู ที่ไวขึ้นนะครับ ไวขึ้น แล้วก็แรงดีดมากขึ้น ดีดได้ง่ายขึ้น แต่การ control ก็ยังไม่เท่า เก้าสิบ เค ตัว สี่ ยู นะ แต่ตัว สาม ยู เนี่ยผมคิดว่าโอเคนะครับ ความคล่องตัวมันใกล้ๆประมาณ เก้าสิบ เค สี่ ยู แต่ในเรื่องของความมั่นใจในการตี เรื่องความแข็งแรง เรื่องการดีดอะไรเงี้ย มันโอเคนะครับ มันโอเคขึ้นเนาะ แต่ถ้าใครสาย speed จ๋าๆนะ คิดว่าจะใช้จุดเด่นของ เก้าสิบ เอส ให้เต็มที่เลย หรือคือการเล่นหน้าคอร์ตอะไรเงี้ย การเล่นลูกดาด การเล่นลูกไว สวนไว แทงไวอะไรเงี้ย สี่ ยู ครับ สี่ ยู ก็ไม่แย่เนาะ ขอให้คุณมั่นใจในการตี เพราะว่ายังไงมันก็หักอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่ามันจะหักเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ จุดเด่นของไม้ เก้าสิบ เอส นะครับ อย่างที่บอกไปเนาะ feel ตีมันจะนุ่มขึ้นกว่า บี เอส สิบสอง นะครับ feel ตีนุ่มขึ้น ก้านมีแรงดีดมากขึ้น แต่มันจะออกแข็งๆหน่อยๆ เราจะรู้สึกว่าไอ้ตรงก้านเนี่ยมันแข็งกำลังดีแหละ แต่มันมีความอ่อนนิดหน่อย แล้วก็มันมีความยุ้มตรง ดับเบิลยู อี เอส อะ เออ ตรงเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ดาดดีเนาะ จุดเด่นไม้เนี่ย ดาดดี เกมไว เกมแทงสวน อะไรเงี้ย ลูกรับดีมากๆนะครับ เกมรับดีมากๆ อืม คือมัน คือถ้า เก้าสิบ เค อะ เราไปเทียบกับพวกไม้อื่นอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าแรงตบมันคงดีถูกไหม แต่มันก็อาจจะดีไม่ต่างกับตัวอื่นมากเท่าไหร่ แต่มันก็อาจจะดีกว่าตัวอื่นในไม้สาย speed เข้าใจไหม มันก็ดีขึ้นมา สมมุติว่าตัวอื่น สิบ ตัวเนี้ยก็อาจจะ สิบสาม อะไรเงี้ย แต่ถ้า เก้าสิบ เอส อะ ถ้าพูดถึงในเรื่องความไวแล้วก็แรงดีดการตีง่ายนะครับ มัน มันมากกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย มัน มันเด่นกว่าไม้ speed ตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อืม ข้อเสียมันก็ไม่มีอะไรนะ สำหรับผมข้อเสียไม่มีอะไรนอกจากเรื่องความทนนะครับ เพราะว่าถามว่าในเรื่องตบแรงหรือว่าอะไรเงี้ยได้ไหม มันทำได้นะครับ แต่ต้องมั่นใจในการตีนิดหนึ่งเนาะ ส่วนเรื่องการ save อะไรเงี้ย ผมคิดว่าก็ไม่ ไม่เป็นปัญหานะ เพราะว่ามันยังใช้เทคนิคต่างๆ หรือว่าใช้ข้อมือที่มันทำให้ save ถึงหลังได้อยู่นะครับ มันต้องใช้แบบร่างกายในการตี แต่ถามว่าไม้เนี่ยมันตียากไหม มันตีไม่ยากนะครับ ตัวไม้เนี่ยตัว feel การตีเนี่ยนุ่มสบายนะครับ เบาไม่สะท้านเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครปรับตัวกับมันได้แล้วก็เล่นด้วยเทคนิคหรือว่าเล่นด้วยความไวอะไรเงี้ย ไม้เนี่ยจะเป็นไม้ที่ตีดีมากๆนะครับ ที่ผมชอบไม้หนึ่งเลยเนาะ ถ้าไม่ติดซีเรียสเรื่องความมั่นใจในการตีนะ ไม้ที่แบบบางๆอะไรเงี้ย อ่ะ อย่างที่ใคร ใครชอบ บี เอส สิบสอง สี่ ยู แล้วขึ้น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า หรือว่า สามสิบ เนี่ย สามสิบ ปอนด์เนี่ย ขึ้น เอ็น ประมาณเนี้ย และชอบ บี เอส สิบสอง สี่ ยู และรับกับมันได้เนี่ย ไม้เนี่ยคุณตีได้ครับ เออ แล้วมันจะดีขึ้นกว่า บี เอส สิบสอง ด้วย เออ ไม้นี้เหมาะกับใครนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ อันแรกเลยก็คือคนที่รับความทนของมันได้อะ ถ้าคุณรับ บี เอส สิบสอง สี่ ยู ได้ในการขึ้นตึงแล้วตีได้ ไม้เนี่ยดีครับ มันจะดีขึ้น เออ ดีขึ้นมากๆเลย ตีสบายขึ้นด้วย อืม แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเล่นหน้าเป็นหลักนะครับ ต้องการไม้ที่มีความไวสูง มีความคล่องตัว แล้วก็มีแรงดีดตีง่าย มีความไวแบบถ้าถ้าอย่าง บี เอส สิบสอง เนี่ย ถ้าเราไวใช่ไหม หน้าไม้ไปไวใช่ไหม เราก็ต้องแบบใช้แรงเคาะหรือว่าอะไรเงี้ยนิดหนึ่งถูกไหม มันก็ต้องมีระยะที่ต้องดึงไม้กลับอะไรเงี้ยประมาณนี้ถูกไหมครับ เออ แต่ถ้าเป็น เก้าสิบ เอส เนี่ย บางทีเนี่ยระยะไอ้ดึงไม้กลับตรงนั้นเนี่ยมันสั้นกว่านะครับ บางทีเข้าเข้าไปดันเข้าไปแตะเงี้ย ไม่ต้องมี backswing เลยสักนิด มันก็ดีดไปดีแล้ว วิถีลูกก็ดีแล้วนะครับ วิถีลูกกดก็ด้วยเนาะ นะสำหรับคนที่ต้องการเล่นหน้าไวๆอะไรเงี้ย เล่นหน้าเล่นครึ่งคอร์ตแรกอะไม้เนี่ยดีมากๆนะครับ อืม แล้วก็ไม้นี้จะเหมาะกับใครอีก ก็ประมาณเนี้ย เออ เพราะว่าไม้ไม้มันค่อนข้างจำเพาะกับบุคคลนะครับ แล้วก็ไม้นี้ไม่เหมาะกับใคร ผมคิดว่าไม่เหมาะกับพวกที่ hardcore ตบแรงเยอะอะไรเงี้ย ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าเหมาะนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ มันจะหักเนาะ เออ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบไม้ไม่ค่อยแข็งแรง feeling ความมั่นใจตีมันจะน้อยอะไรเงี้ย อันนี้ผมคิดว่าไม่เหมาะเลยนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับคนที่เล่นท้ายคอร์ตเป็นหลักนะครับ เพราะว่าไม้มันมันจะเป็นออกต้องใช้เทคนิค แล้วมันจะเป็นภาระในการเข้าลูกอะไรเงี้ย มากกว่าไม้ที่หัวมันมีน้ำหนัก หรือว่ามันมีแรงส่งมากกว่านี้นะครับเนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Auraspeed เก้าสิบ เอส นะครับ ถามว่าคุ้มไหม อันดับแรกก่อนจะถามว่าคุ้มไหม ผมถามว่าปัจจุบันเนี่ยมีขายไหมหรือเปล่าเนาะ ถ้าเป็นตัว สาม ยู เนี่ย ก็จะเล่นได้ all around มากกว่าแล้วกัน เออ all around ที่เป็นไม้ไว เล่นได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็น สี่ ยู เนี่ยจะเป็นสุดทางเลย สุดทางเรื่องความไวเลยนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมตัว เก้าสิบ เอส ผมคิดว่าในเรื่องของความคุ้มเนี่ยมันยังไม่ค่อยคุ้มนิดหน่อยในเรื่องความแข็งแรงเนาะ เออ แต่ถ้าคนที่รับเรื่องนี้ได้มันเป็นไม้ที่คุ้มครับ ในเรื่องของ performance ดูแต่เรื่อง performance อย่างเดียวนะ ไม่สนใจเรื่องความแข็งแรงนะ หรือขึ้นเอ็นไม่ได้ตึงเท่าเนี้ย ผมคิดว่ามันเป็นไม้ที่คุ้มอยู่นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะผมคิดว่ามันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ในเรื่องความแข็งแรงนะครับ ติดแค่เรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เหมือนกับไม้ speed ของ Victor ทั่วไปเนาะที่ผมมีปัญหาเรื่องเนี้ยเรื่องเดียว เหมือน บี สิบสอง เนี่ย สี่ ยู อ่ะผมก็ไม่ค่อยตีนะครับ ผมใช้ สาม ยู เนาะปกติอะเพราะว่า สาม ยู เนี่ยมันมีความแข็งแรงที่มากกว่า แล้วก็มีความมั่นใจในการตีที่มากกว่านะครับเพราะขึ้น เอ็น ตึงด้วยเนาะ แต่ถ้า สี่ ยู เนี่ยมันมันไม่กล้าตีอ่ะมันกลัวมันหักนะครับ